สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่แปด เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีรถนำเสนอสามคันนะครับคันแรกเป็น เค อาร์ ที นะครับ คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับรถมีเล่มทะเบียนราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์ เป็นผาน ผานสามนะครับแล้วก็ล้อเหล็กนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องสิบสี่แรงมีเล่มทะเบียนพร้อม คันต่อไปเป็นคูปต้า แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ แอล หนึ่งพันห้าร้อย อุปกรณ์มีผานขุดมันหนึ่งตัวนะครับราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ แอล สองพัน นะครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวรถกับผานสามนะครับ เดี๋ยวลอง เค อาร์ ที ก่อนนะครับ เค อาร์ ที เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวนี้ยังไม่มีแบตนะครับ ควงมือก่อนนะครับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน สตาร์ทติดง่ายนะครับ สิบสี่แรงเล่มทะเบียนพร้อมนะครับฝาครอบสายพานมีนะครับ ฝาครอบแบตเตอรี่มี ไฮดรอลิกเร็วนะครับผานสามตัวรถกับผานสามแถมล้อเหล็ก ให้อีกนะครับกันจมล้อเหล็ก ครับ คันนี้เป็นเดินหน้าสามเกียร์มี slow high ก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้าอ่า สองเกียร์ถอยหลังนะครับรุ่นนี้ ข้างคัดท้ายไม่ตรงนะครับเป๋เลย สำหรับครอบครัวนะครับเอาไป สูบน้ำตัดหญ้านะครับตัวนี้ทำงานได้นะครับมี พี ดี โอ ปั่น คันนี้จะเป็นรถอของคูปต้านะครับผลิตเป็นเครื่องยนต์นั่งขับนะครับสูบเดียวนั่งขับ ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ เกียร์ไม่หลุดไม่ดีดนะครับ เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ พี ที โอ ใช้งานได้นะครับ เอาไปตัดหญ้าปั่นโรตารี่ได้นะครับหรือเอาไปสูบน้ำปะฉีดยงฉีดยา ได้หมดนะครับ อเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ปั่น พี ที โอ ให้หน่อย พี ที โอ ใช้งานได้นะครับ ท้ายไม่เลือไม่รั่วซึมนะครับแห้งๆยางก็ประมาณสัก เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยางหน้าใหม่ ยางหลังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝาครอบสายพานกับหน้ากากมีนะครับ ราคาตามสภาพคันนี้นะครับ เบาะดีหลังคาดีนะครับคันนี้ แถมท่อซิ่งด้วยนะครับ <laughs> ราคาเจ็ดเจ็ดหมื่นห้านะครับคันนี้ <coughs> ได้ล้อเหล็ก มาดูคันต่อไปนะครับคูปต้า แอล พันห้านะครับตัวนี้ <coughs> เก่านอกเก่าไทยอีกรอบนึง มีขาหัวสตาร์ทเครื่องยนต์สองสูบ <coughs> เครื่องดีเหมือนกันนะครับไฮดรอลิกเร็วนะครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นต่อหลังไปนิดนึง ครับตอนนี้ ราคาสี่หมื่นห้านะครับสี่หมื่นห้า แรงๆเลยนะครับพร้อมกับผานขุดมันนะครับ สิบห้าแรงนะครับเก่านอกเก่าไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ สนใจมาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ พอว่าร้อนแล้วแต่ตาติดง่ายนะครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่ดีด เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับรถเพลาเดียวนะครับ อันนี้เครื่องยนต์สองสูบ ตัวนี้จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลัง รุ่นนี้ก็สามารถเอาไปพรวนดินตัดหญ้าได้นะครับใส่ตัวตัดหญ้าทำสวนนะครับอันนี้อันนี้เครื่องติดง่ายเครื่องดี รถแห้งๆราคาเบาๆนะครับราคาถูกกว่ารถไถนาเดินตามอีก ชมรอบคันกันดูนะครับ ยางใหม่หนึ่งข้างนะครับ เผาปั่นมีสี่ระดับนะครับ อ่า อ่า สีสันเดิมๆนะครับเบาะเหล็ก สีสันสวย เก่าๆแบบคลาสสิกอ่า หม้อน้ำดีนะครับไม่น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับไม่มีไอระบายนะครับเครื่องแน่นดี สตาร์ทติดง่ายอันนี้ รถแห้งไม่รั่วไม่ซึม แห้งๆสีเดิม จากโรงงานนะครับ ยางหน้าก็พอใช้งานได้นะครับยางหลังข้างนี้ไม่ดีนะครับมีเริ่มมีมีดอกแต่เริ่มมีรอยแตก แล้วนะครับราคาสี่หมื่นห้าพันนะครับราคานี้ เบาก็ไม่ดับนะครับ <laughs> ดึงยกตัวนี้ยก ตัวนี้ดึงดับนะครับ เกียร์จะเป็น อ่ามีแปดเกียร์เดินหน้านะครับ สองเกียร์ถอยนะครับมีเป็น slow high นะครับ สิบห้าแรงสองสูบมาดูคันนี้จะเป็นเครื่องสามสูบนะครับยี่สิบแรงทรงเดียวกันนะครับเป็น แอล สองพัน นะครับ คูปต้า แอล สองพัน เผาหัวสักหน่อยก่อน <laughs> เผาหัวก่อนเผาหัวก่อน เปิดแก๊กแล้วก็บิดตัวนั้นถูกแล้ว ไฮดรอลิกเร็วนะครับอันนี้ ได้อุปกรณ์ตัวรถกับผานสามนะครับคันนี้ หกหมื่น หกหมื่นห้านะครับราคาหกหมื่นห้า เกียร์เป็นเหมือนกันนะครับแปดเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังเครื่องยนต์สามสูบ ยี่อ่ายี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้ ผานใหม่ตัวนี้อ่าตัวนี้เจ้าของเพิ่งจะซื้อมาจากเชียงกงไม่นานนะครับเครื่องแรงๆเลย แน่นๆ ดินแข็งแล้วนะครับไถไม่เข้า ฝนไม่ฝนหยุดตกแล้ว <laughs> แข็งแล้ว แรงๆเลยนะครับ อันนี้ราคาเบาๆนะครับหกหมื่นเก้าพันนะครับ เจอต่อ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับคันนี้ สภาพเชียงกงเลยนะครับคันนี้ ยี่สิบแรงม้านะครับสามสูบ ไขมันเลยทีเดียวแล้วครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ รับประกันว่าราคาเบาๆนะครับ เอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน คูโบต้า แอล สองพันเครื่องสามสูบนะครับ ไฮดรอลิกเร็วฐานหลังนี่จะเป็นฐานใหม่นะครับ พี ที โอ ใช้งานได้นะครับปกติ มีสี่ความเร็วรอบนะครับ เข้าได้ทุกเกียร์ ครับเอาไปตัดหญ้ามันเลยนะครับรุ่นนี้ เอาไปใช้ในสวนนะครับ รถเครื่องดีรถแห้งเครื่องเกียร์ดี หม้อน้ำดี เครื่องสามสูบ ไม่ไอนะครับ ไม่มีไอระบายออกมานะครับ ยางอ่าไม่ค่อยอ่ายางหน้าก็ประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ ยางหลังก็สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ ฝั่งนี้จะเป็นเกียร์ พี ที โอ นะครับ มีสี่เกียร์นะครับ ด้านนี้จะเป็น control หางนะครับ ยกหาง ฝั่งนี้จะเป็น slow high นะครับ กระต่ายเต่า ฝั่งนี้ก็เป็นคลัตช์ ฝั่งโน้นเบรกนะครับ หกหมื่นห้านะครับคันนี้เบาๆ ราคาเบาๆ สวยๆ ดีๆ เลยนะครับ วันนี้ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาดูรถทดลองขับ ก่อนก็ได้นะครับ มีสถานที่ให้ลองนะครับ ฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายอีกรอบนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกรอบนึงตะกี้ เผาหัวยังไม่ทันร้อน สตาร์ทเลย พอเผาหัวร้อนแล้วสตาร์ทติดง่าย คันนี้รับประกันเครื่องแน่นเกียร์ดี อ่า โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ